เดี๋ยวยืดเส้นยืดสายแล้วครับมื้อนี้มาถึงหน้างานเรียบร้อยครับกำลังจะ เฮ็ดทางให้รถดำเฮาออกครับ ได้ทำงานสักทีครับจอดนานแล้ว สวัสดีครับ อยู่กับสองกี้นักขุดครับตอนนี้ ครับมาร์คเทน ไปเรื่อยๆครับวันนี้ วอร์มสักก่อน รถดำมาครับ เห็นว่าจะแล่นกัน สองคันก่อนครับวันนี้ หรือว่าถ้าคนขับเพิ่นพร้อมกับเป็นสามครับจะมีสามมาแต่ว่าที่แน่ๆคุยกันไว้ว่าสองครับเพราะว่าคนขับยังบ่ทันได้ยังบ่ทันมีคนขับ ส่วนรถดำนะครับ นี่ครับเที่ยวดินขั้นสะ บอกเลย เดี๋ยวเบิ่งกันนะครับ โอ้โห มาแล้วครับ รถหนัก ไปครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับมองเอาดิน จะอยู่ตรงนั้นแหละครับ ตรงคันสะ แต่ตอนนี้รถดำยังมาบ่ทันถึงนะครับคันหนึ่งคันนี้มาก่อน เดี๋ยว ถ่ายพี่น้องได้เบิ่งครับคลิปแรก ของการทำงาน แรกของการทำงาน ล่มขนาดครับพี่น้อง ตอนนี้ จะ เรียบแห้งแล้วครับ กำลังสวยครับ บัดมาดเลย โอ้โห เอาครับ ลุยงานเลยครับ นั่นน่ะ บอกว่าครับ นี่น่าจะใส่จักหาตัก พอดีพอดีสวย แต่นี่ยังไม่ทันได้คุยกันนะครับว่าใส่จักตัก ลองก่อน ตักใหญ่ครับ ใหญ่ตักใหญ่ โอ้นี่สามแล้วครับ อืม จะอยู่ประมาณจักหาแล้วครับ หาตัก หาตักกำลังสวยเลย อ่านี่ครับ สี่ตักครึ่งครับตัวนี้ โอ้ ไหวบ่ อืม โอ้มีหนืดครับเสียตูดอีกแล้วครับเที่ยวแรก ใส่เยอะเกิน โอ้ โอ้ดันจนไปครับ แน่นอนครับแน่นอนเนาะ ดีจี อยากบวมนิดๆครับนี่ว่าพอถือว่าบวมครับแต่ว่ายอมยอมครับยอมยอม นี่ไงโอ้โห กำลังสวยครับหาตัก โอ้ดีกระงามอยู่เลยครับดิน สนใจครับ สั่งได้ครับช่วงนี้กำลังเริ่ม แต่ไปได้ครับรถ เป็นขั้นสาครับ นี่น่าจะ ฝุ่นเยอะด้วย เดี๋ยวจะไปตักรอ ขั้นหนึ่งครับมา ถ้ามีคนขับก็ได้เพิ่มอีกเป็นสองเป็นสามครับ รวมๆแล้วก็จะอยู่จักประมาณสองร้อยกว่าเที่ยวครับตรงนี้ บ่ไกลเลยครับไป ประมาณจัก สองร้อยเมตรครับ แลน แลนง่ายๆ ใกล้ๆครับ รถนี้ รถใหม่บ่มีเลยครับพี่น้อง รถสิบ ตัวแรกนี่ ตอนนี้จะเป็น เอส เอ็ม กันเบิดแล้วครับ คันนี้ ชั่วโมงอยู่ที่ แปดพัน แปดพัน ต้นๆ แปดพัน ต้นๆ อายุอยู่ที่ สี่ปีครับ อายุอยู่ที่สี่ปี นี่ยังแน่นเปี้ยครับ เที่ยวแรกครับออกไป เมื่อกี้นี่ ใส่เบิ้งมีดนะ มีดแน่สักหน่อย ไปไปแต่ยังไม่ ใกล้ครับแต่ว่าพอไปเที่ยวแรกอาจจะหา ลงนะครับ คือรถไถเพิ่นไปเคลียร์หมองโลกให้ก่อนนะครับ แต่ยังท่านลง มา แต่ ที่อาจจะยัง ไม่ดีนะครับ เรามาเบิ่งกัน แป๊บหนึ่ง ไอ้เบิ่งจะมาเต้น หญ้าตรงนี้บ่น่าจะเอาออกอะไรครับหญ้าตักไปน้ำ ตักไปน้ำเอา หญ้าออกทีหลังอะไรวัดไปเลย เอาละครับ สบต่อ เที่ยวแรกครับเกียบจัดเสียตูดครับ รถดำครับ โอ้คัสซียังเรียบปิดเลยครับรถคันนี้ ที่เบิ่ง ดำปิดดี อืมยังสวยเลย นี่ เขาก็ยังแรงเลยครับ โอ้เอาแบบยืน บูมสูงครับ หาตักพอดีพอดีงามเลยใส่ ตัวนี้จะเป็นรถห้างเลยครับ รถห้างแท้ บนรถห้างพังเลยครับรถห้าง รถออกจากศูนย์เลย ไม่ใช่รถประกอบนะครับ เล่นกับรถน้อยก็สบายครับ รถใหญ่ตักใส่รถเล็ก แป๊บเดียวเต็ม สบายสบาย ถ้าเป็นรถ บุกี้หน่อยแล้วก็โอ้ ตักอยู่ไวๆอยู่ครับเนี่ยกว่าจะเต็มมัน โอเคครับ ไปได้นี่ครับ เมื่อกี้นี่วอบครับวอบ เดี๋ยวนี้สบายครับดัน นิดเดียว แตะแตะไปแล้วครับ เดี๋ยวแรกลองก่อน เอาโอเคครับคลิปนี้เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าจะมีคลิปหน้าต่อๆไปอยู่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กัน ตามกันนำเลยครับ ช่องกี้นักขุดครับ สวัสดีครับ